สวัสดีค่ะผมกุ้ง Channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำการเคาะนะคะว่าใครจะได้เดบิวต์789 Survivor ค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า กุ้งจะบอกว่าอย่าเกลียดกุ้งนะคะทุกคนคือเอาแบบว่าโดยส่วนตัวเลยละกันว่าคือกุ้งอ่ะไม่เกลียดใครเลย <laughs> แล้วก็ชื่นชอบน้องๆทั้งหมดทุกคนนะคะ แล้วก็แต่มันก็มีแค่ 7 และ 8 และ 9 ใช่ไหมคะ ตอนแรกเนี่ยกุ้งอ่ะคิดว่าหรือว่าพี่ยงเนี่ยจะเดบิวต์9คน แต่พี่ยงก็จะมีความฉีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็น 7ไหมหรือ 8ไหมอะแต่กุ้งก็ขอแบบ วันนี้มันพิสูจน์ให้เห็นว่าคนเก่งเยอะมากจนไม่อยากตัดใครออกเลยอะเอาเป็นว่ากุ้งเดาเป็น 9 คนนะคะ เรามาเริ่มกันนะคะทุกคน เราก็จะมาตีตารางว่ามี 9 คนนะคะ 9 คนของกุ้งนะคะ ได้แก่ 1 คนแรกนะคะ ที่จะขาดไปไม่ได้เลย แล้วก็ตำแหน่ง center ตลอดกาลนะคะ แล้วก็คนนี้เป็นคนที่มีความสามารถ all rounder จริงๆทำได้ทั้งร้องเต้นนะคะ แล้วก็แรปด้วยเลยนะคะ แล้วพูดถึงเลยว่าถ้าไม่มีเขา performance กุ้งพูดเลยว่าแบบไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่าคนนี้โดดเด่นได้หลายอย่างจริงๆนะคะ ก็คือขุนพลนั่นเองค่ะ ขุนพลนะคะ เป็นอันดับแรกของกุ้งเลยที่ไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ ทุกคน แล้วพูดตรงว่าขุนพลเนี่ยกุ้งเชียร์มาตั้งแต่ตอนที่น้องอยู่แปลรักฉันด้วยใจเธอแล้วนะคะ ชอบมากพระรองคือหล่อมากนะคะ ชอบมาก แล้ววันนี้เนี่ยเราเฝ้ารอว่าขุนพลจะต้องได้เดบิวต์นะคะ แล้วก็คิดเลยนะคะว่าอาทิตย์หน้าเดบิวต์ต้องมีขุนพลแน่นอนค่ะ ไปค่ะ คนที่2นะคะทุกคนแทมทะแทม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 คอปเปอร์ค่ะทุกคนคอปเปอร์เป็นอันดับ2ของกุ้งนะคะ พูดเลยว่าคอปเปอร์เนี่ยเป็นคนที่มีเสียงร้องที่แน่นมากอยู่แล้ว แล้วบวกด้วยความสามารถของน้อง น้องเล่นเปียโนได้นะคะทุกคน แล้วน้องก็มีศักยภาพหลายอย่างมากจริงๆ ก่อนหน้านี้น้องถ้าทุกคนได้เคยดูเดอะสตาร์เนี่ย ทั้งร้องและตอนนี้เนี่ยปัจจุบันก็คือเต้นได้แล้วนะคะ ทั้งร้องเต้นดนตรีได้นะคะ แล้วก็ main ร้องอะไรอย่างเงี้ยคือคอปเปอร์เลยทุกคน คือพูดเลยว่าพลังเสียงแล้วก็แก้วเสียงของคอปเปอร์มันเอกลักษณ์มาก แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาดีมากๆนะคะ แล้วแถมแบบว่ายังแบบมีพี่น้องเป็นน้องชิต้าอีกนะคะ ทุกคนน้องแคนนี่เนาะอะไรเงี้ยกุ้งรู้สึกว่าถ้าพี่ยงไม่เอาคอปเปอร์มาเนี่ยกุ้งรู้สึกว่าไม่ได้พลาดพูดเลยว่าพลาดเลยนะคะ ถ้าคอปเปอร์ไม่ได้ดี นี่แล้วพูดแรงมากเลยนะพลาดหัวแรงกันนะ และที่3นะคะทุกคนกุ้งคิดว่าคนที่3เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากมาร์คคริสค่ะทุกคนมาร์คคริสนะคะเป็นจริงๆแล้วเนี่ยมาร์คคริสเนี่ย ทำให้กุ้งแบบ damage ก็คือทุกนาทีที่สวยงาม กุ้งมาเจอแบบมาร์คที่ Damage รุนแรงคือทุกนาทีที่สวยงามทุกคน แล้วก็ไล่ระดับมาเรื่อยๆ มาร์คเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ลุค bad boy แต่บุคลิกนุ่มนิ่ม เข้าใจไหมทุกคน คือลุคอะดู bad boy มากเลย แต่แบบเป็นคนอบอุ่น เป็นคนน่ารักมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็พี่ๆก็บอกว่ามาร์คเนี่ยเป็นคนที่คอยแบบดูเพื่อนอยู่เสมอด้วย เป็นคนอบอุ่นมากเลย แล้วเป็นคนที่น่ารักอะทุกคน พูดค่ะแล้วมันแบบ ตายละ <laughs> คือแบบพี่สาวใจบางอะไรเงี้ยทุกคนคือมาร์คเป็นคนมีเสน่ห์มากจริงๆนะคะสำหรับ charisma เนี่ยจะบอกมาร์คว่าแบบมาร์คเป็นคนมี charisma มากๆ แล้วยิ่งเสียงร้องของมาร์คเป็นเอกลักษณ์มากเสียงนุ่มมากทุกคน แล้ว accent ภาษาอังกฤษดีมากเลยค่ะกูพูดเลยว่ามาร์คเนี่ยเหมาะกับการที่จะเอาไปแบบร้องสดต่างๆใดๆทั้งสิ้น เป็น main ร้องที่มีแบบเอกลักษณ์เสียงเพราะแบบพูดไงอะบิลกิน2อะทุกคนเข้าใจกุ้งใช่ไหมบิลกิน2ที่เต้นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะบิลกินเขาก็จะแบบหล่อการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักใช่ไหมแต่มาร์คก็จะแบบร้องได้เต้นได้ feel อบอุ่นอะไรเงี้ยคือกุ้งอะนึกถึงบิลกินเลยอะมาร์คอะไรอย่างเงี้ย คือแบบพุ่งตรงว่ามาร์คก็ครบเครื่องเหมือนกันนะคะแล้วก็รอวันที่มาร์คจะแบบ shine มาอีกนะคะแค่นี้ก็คือพี่สาวใจบางแล้วแฟนคลับน้องมาร์คก็คือเยอะด้วยนะทุกคนคือจะบอกว่า3คนนี้แฟนคลับเยอะมากนะคะโดยเฉพาะมาร์คก็คือเยอะมากๆจริงๆนะคะตอนนี้กุ้งเห็นโหวตอะโหวตของเคชาอะทุกคนคะมาเป็นระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ได้ขึ้นในแอปด้วยนะเลิศกว่ามาร์กนะคะแต่เดทแน่ๆนะคะและคนที่3คือมาร์กนะคะทุกคนคนที่4สำหรับกุ้งจะขาดใครไปไม่ได้เลยก็คือ4ก็คือพีมวสุค่ะพีมวสุอ่ะจะบอกว่าพีมเป็นทั้งดาว TikTok เป็นทั้งผู้ชายที่อบอุ่นน่ารักตลกขี้เล่นสายวาไรตี้สุดๆแล้วเป็นคนที่จริงๆคือกุ้งไม่รู้เลยว่าพิมเป็นคนตลกขนาดนี้นะคะคือเคยเห็นใน TikTok ว่าคือเขาดูดีมากฮอตมากหล่อมากแล้วแบบเพิ่งมารู้ว่าเขาร้องเพราะในรายการนี้ร้องเพราะเต้นก็ดีโดยแบบว่าพัฒนาตัวเองได้เร็วมากจริงๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่สูงสุดในรายการด้วยพีมวสุคือโดดเด่นมากๆเลยจริงๆนะทุกคนแล้วก็เป็นคนที่หล่อมากหล่อเข้มนี่คือพีมวสุเลยในรายการนะคะพีมวสุหน้าเหมือนไบรท์วชิรวิทย์มากๆเลยอะ คือแบบเฮ้ยมันหล่อมากเลยตอนที่แบบเคยเห็นแบบรูปพีมวสุกับพี่ไบรท์อะถ่ายข้างๆกันอะไรอะคือแบบหล่อมากคือแบบพีมก็คือสูสีกับพี่ไบรท์ได้เลย อะไรอย่างเงี้ยทุกคนพีมคือหล่อจริงๆนะแล้วก็หุ่นนายแบบสามารถแบบว่า ออกวาไรตี้ได้แบบสนุกสนานอะไรอย่างนี้เลยนะคะ คือมีทักษะหลายอย่างมากสำหรับพีมวสุแล้วก็เป็นคนที่พัฒนาแบบก้าวกระโดดมากๆ และในวันนี้ที่เขาโชว์เนี่ยทำให้เราเห็นเลยว่าไม่มีพีมวสุไม่ได้จริงๆ เพราะว่าการที่เขาแบบแสดง perform และมีความมั่นใจเนี่ยทำให้เขาแบบดึงดูดสายตามากจริงๆพูดเลยว่าพีมน่ากลัวมากจริงๆนะ ถ้ายิ่งแบบพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ และได้เดบิวต์นะตกคนได้เยอะจริงๆนะคะทุกคน ทุกคนน่าจะรู้นะคะว่าแบบอันนี้คือเหมือนแบบตอนแรกคือดังด้วยตัวเองก่อนเนาะพีมวสุเนี่ยแล้วยิ่งมารายการมันยิ่งทำให้เราแบบโอ้ยิ่งอยากรู้จักพีมมากขึ้นแล้วคนที่ไม่รู้จักพีมก็ได้รู้จักพีมมากขึ้นแบบโอ้มีเสน่ห์จังผู้ชายคนนี้ร้องเพลงก็ได้ร้องเพลงก็เพราะเต้นก็ได้ก็คือเก่งนะคะนะทุกคนคะไปแล้วค่ะคนที่4ไปแล้วนะคะคนที่5 next ค่ะทุกคนคะ next ค่ะทุกคนพูดเลยว่า next เป็นคนที่มี charisma แรงมากจริงๆ charisma แรงมากจริงๆค่ะทุกคน จะบอกว่า next เนี่ยทำให้กุ้งตกไปหลายครั้งเหมือนกันบางทีก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะกูเมน next หรือเปล่าเอ๊ะยังไงนะคะทุกคนคือ next เป็นเหมือนว่าเมนรองของกุ้งเลยและเมนดับ2ของกุ้งไปเลยนะคะทุกคนค่ะ next นะจะบอกว่า next เป็นคนที่น่ารักนุ่มนิ่มคือพอจะแบบมีคนมีแบบเป็นคนหลายบุคลิกมากๆเลยที่รู้สึกว่าหล่อก็ได้น่ารักก็ได้สดใสก็ได้งานขายผิวก็ได้เต้นก็ดีแรปก็ดีร้องก็เริ่มดีแล้วก็เลยรู้สึกว่า next ต้องมาแล้วล่ะแล้ว next เป็นคนที่แบบดูแบบขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยโปรยเสน่ห์พี่สาวได้ดีมากนะคะต้องมี next นะคะทุกคนกุ้งพูดเลยว่า next หล่อสะอาดมากเราพูดเลยว่าในอนาคตเนี่ย next เนี่ยแบบมีความแฟชั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีความแบบว่าเป็น PPP ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบพรีเซนเตอร์จะเข้าเยอะสำหรับ next นะกุ้งรู้สึกอย่างนั้น จริงๆอะคนที่5ไปแล้วคนที่6ค่ะยากหนอคนที่6เนี่ยคนที่6กุ้งขอเป็นภูทัชชัยค่ะทุกคนภูทัชชัยเนี่ยเป็นอะไรที่หล่อมาตั้งแต่ที่เราเห็นแค่ภาพนิ่งอยู่แล้วเนาะหล่อมากหล่อจริงๆหล่อตั้งแต่ตอนที่อยู่นาดาวแล้ว แบบแล้วเป็นคนที่คือเต้นตอนแรกอะเต้นอาจจะยังไม่ค่อยดีมากนักแต่พอแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆภูเต้นดีมากขึ้นแล้วก็มีเสน่ห์ในการร้องเพลงมากๆพอยิ่งร้องเพลงยิ่งมีเสน่ห์คือกูไม่รู้ว่าทำไมภูเสียงดีขึ้นแบบก้าวกระโดดขนาดนี้นะคะได้เป็นเมนร้องของเพลงกันและกันที่ทำให้แบบ damage กุ้งมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพลงของแบบว่าเจฟซาเตอร์อะเพลงที่ร้องกัน4คนอะอันนั้นก็ภูก็โดดเด่นภาวนาให้ฉันจำชื่อเพลงไม่ได้ดูสิคือดีมากอะจริงภูนี่คือแบบเป็นคนที่เป็นเมนร้องได้ด้วยนะคะแบบใส่ซับก็ได้เนาะอาจจะแบบไม่ได้เท่าคอปเปอร์หรือมาร์กเนี่ยแต่ภูว่าทำได้ดีมากๆทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นพระเอกในอนาคตได้ด้วย เป็นคนที่ออร่าพุ่งมากทุกคน ไม่ว่าจะแบบ main ใครนะคะ แค่มองแบบภูอ่ะก็คือแบบหล่อคนนี้คือหล่อมากมีเสน่ห์ยิ้มดี ตอนนั้นเขาวิงก็คือแบบตายนะคะภูคือดีมาก งานขายต้องให้ภูแน่ๆทุกคน ภูก็คือดี ร้องเพลงดีเต้นดีนะคะ เดี๋ยวนี้แล้วก็ภูเป็นคนที่มีตัวสูง คนตัวสูงก็คือแบบว่าสูงเกือบเกือบเท่าพิมพ์วสุเลยกูรู้สึกว่าถ้ามัน balance กันได้ดีก็คือพิมพ์กับภูคือดีตำแหน่งแบบ สูงสูงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะ มาถึง 6 อันดับแล้วค่ะทุกคน <laughs> ยากเนาะทุกคน มันเป็นอะไรที่ยากนะ คือมันไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคน เรามี main ร้องไปแล้วเนาะ ตอนนี้เรามี main ร้องไปแล้ว เราเหลือ main rap ไหมคะ เราเหลือ main rap นะคะทุกคน main rap คนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบว่าเสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็ไม่ว่าจะไปอยู่เพลงไหน ถ้าเขาได้แรปแล้วเนี่ย เขาค่อนข้างเชื่อดเฉือนแล้วก็ดุดัน แล้วพูดเลยว่าใครก็สู้เขาไม่ได้จริงๆสำหรับ main rap พูดตรงๆว่าที่เขาแบบคิดคำพูดหรือคิดคำร้องออกมาอะไรเงี้ยทำได้ดีมากๆแล้วเต้นก็ดี คนนี้ก็คือจังค่ะทุกคน คนที่ 7 ของกุ้งก็คือจังค่ะ จังเป็นคนที่ 7 ของกุ้งนะคะ โอ้แบบ เป็นอะไรที่ไม่มีไม่ได้อะสำหรับจังนะคะ ที่ถ้าทุกคนอยากได้แบบ performance ดีๆ แล้วก็อยากได้ เสียงที่ดีที่ครบ มันต้องมี main rap ที่แน่น แล้วก็จังก็เป็นตัวเลือกที่กุ้งเลือกมาเลยว่าดีมากๆนะคะสำหรับคนที่ 8 ค่ะ ยากอะ <laughs> สำหรับคนที่ 8 ของกุ้งนะคะ 8 ได้แก่ฮาร์ดค่ะทุกคน กุ้งจะบอกเลยนะคะว่าฮาร์ดเนี่ยตอนแรกไม่ใช่ main กุ้งนะคะ ฮาร์ดเพิ่งมาเป็น main กุ้งเมื่อตอนกับขุนนะคะแล้วก็กุ้งรู้สึกว่าฮาร์ดมีเสน่ห์มากๆเมื่อตอนกับขุนด้วยนะคะ ก็คือว่าตอนแรกกุ้งชอบอเล็กซ์นะคะชอบอเล็กซ์มาตลอดแล้วอยู่ดีๆก็โดนฮาร์ดทำให้ตกหลุมรักค่ะทุกคน <laughs> วันสารภาพรักหรือเปล่าไม่ใช่คือฮาร์ดเป็นคนที่ครบเครื่องมากๆรู้สึกว่าฮาร์ดมีความเป็นผู้นำได้เมื่อกี้ทำให้เห็นเลยว่าฮาร์ดแบบมีความเป็นผู้นำตรงที่ว่าขอโทษในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดมาก่อนแล้วก็ทำให้ทีมผิดพลาดมาก่อนรู้สึกว่าฮาร์ดเป็นคนที่นำทีมได้อะทุกคนไม่รู้สิรู้สึกว่าเขาเอาอยู่นะเราก็ดูภาพรวมได้ดีแล้วก็รู้สึกผิดกับสิ่งตัวเองทำคือเมื่อกี้เขาไม่ได้พูดถึงตัวเองเลยนะเขาพูดถึงทีมตัวเองทำให้พี่ๆต้องลำบากทำให้พี่ๆต้องรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ย ก็ กุ้งรู้สึกว่าฮาร์ททำให้พิจิตใจกุ้งยิ่งกว่าเดิมทำให้รู้สึกว่าฮาร์ทเป็นความมีผู้นำมาก แล้วก็สามารถนำทีมได้ สามารถเป็น leader ในทีมนี้ได้นะคะฮาร์ทเป็นคนที่ครบเครื่องอย่างที่บอกเลยว่าฮาร์ทเป็นคนมีเสียงเอกลักษณ์ เพลงคนไกลทำให้กุ้งแบบโอ๊ย คนนี้ร้องดีมากร้องเพราะมากเลยอะไรเงี้ยเพลงคนไกลก็คือทำได้ดี เพลงจริงๆก็ทำได้ดี ทุกคนหลับตาฟังก็จะรู้สึกว่าอันนี้เสียงฮาร์ทอันนี้เสียงฮาร์ทเลยอะไรเงี้ย มันทำให้แบบรู้สึกว่าฮาร์ทต้องควรเด แล้วฮาร์ทก็เต้นดีด้วยอะอย่างที่กุ้งทำให้กุ้งแบบ damage ก็คือเพลงของโรเซ่ใช่ไหมคะอาทิตย์ที่แล้วหนูนะจำไม่ได้ On the Ground ใช่ไหมคะเพลง On the Ground โรเซ่ใช่ไหมที่ทำให้รู้สึกว่าตกฮาร์ทตกเลย ก็คือฮาร์ทอะเก่งทั้งร้องทั้งเต้นเลยในนั้นนะก็คือ vocal and dance เนาะอันที่แล้วเนาะแล้ว charisma ของฮาร์ทคือมันดึงดูดมากๆ แล้ว inner ของฮาร์ทในการแสดงอะทำให้เราแบบเก่ง คนนี้เก่ง คนนี้แบบมีความสามารถมากๆ แล้วก็ทำให้เราอะอยากเชียร์เขา เพราะว่าเขาอะไม่ค่อยมีแสง แบบเขาไม่ค่อยได้แบบออกหน้ากล้องเท่าไหร่นะนะคะ แต่พอมาถึง part นี้ part EP 11ทำให้เราเห็นฮาร์ทมากขึ้นฮาร์ทเล่นเปียโนได้ด้วยนะคะทุกคน คือมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะคะสำหรับกุ้งมากๆเลยนะ เพิ่งจะมารู้จักฮาร์ทได้ไม่เท่าไหร่ แล้วก็เพิ่งได้เข้ากลุ่มน้องฮาร์ทด้วย ก็รู้สึกว่าแบบกุ้งเชียร์ฮาร์ทมากๆ กุ้งอยากให้ฮาร์ทได้เดนะคะ แล้วก็ฮาร์ทพร้อมใช้มากๆ ฮาร์ทพร้อมใช้แล้ว แล้วก็ฮาร์ทก็มีความพยายามมากๆ แล้วก็เป็นคนมีความคิดที่ดีอ่ะอวย main ตัวเองไปแล้วนะคะ คนสุดท้ายสำหรับคนสุดท้ายพูดตรงว่ายากมากเลยอะ choice ที่มีเนี่ยเหลือแค่3-4คนเองอะคนที่ไม่ได้เลือกเนี่ยก็จะบอกว่าไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่แค่แบบสำหรับกุ้งอาจจะแล้วแต่ความชอบของทุกคนว่าชอบแบบไหนนะ ก็สามารถเลือกสรรกันได้ โหยากมากเลยอะตอนนี้เหลือไทย เหลือ AA เนาะ เหลืออลัน แล้วก็เหลือจินวุกโหเป็น choice ที่ยากมากเลยอะจินวุกเป็นคนที่ได้หลายภาษา ไทย อังกฤษ เกาหลี ถ้าได้มาเนี่ย ก็จะเป็นคนที่go inter ด้วยมากๆ โหยากอะ เอเอเป็นคนมีcharisma สูงมาก แล้วเป็นคนที่ดึงดูดสายตาได้ดีมาก กุ้งพูดเลยว่าสำหรับกุ้ง คนหน้าตาดีที่สุดสำหรับกุ้งก็คือเอเอไม่รู้สิกุ้งชอบคนหวานๆคนหน้าหวานๆสำหรับกุ้งเอเอเป็นคนที่หน้าตาดีมาก มีcharisma สูงมาก แล้วเวลายิ้มสดใสมาก กุ้งเป็นคนชอบคนรอยยิ้มพิมพ์ใจ ชอบคนยิ้มหวาน เอคือหน้าตาดีสำหรับกุ้งมากๆนะคะ ส่วนไทยไทยเป็นคนที่มีความธรรมชาติสูงมาก แล้วเป็นคนที่แบบ pure พูดไงอะบริสุทธิ์ใจอะแล้วเป็นคนจริงใจคนชื่อไทยจริงใจเสมอนะจริงๆจะบอกให้ว่าไทยสามารถเล่นลูกเล่นแบบลูกทุ่งได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะอลันเป็นคนครบเครื่องมีความเป็นผู้นำสูงมากแล้วกุ้งคิดว่าถ้าอลันได้เข้าเนี่ยก็จะเป็นคนที่นำทีมได้ดีเลยอะแต่ความนำทีมเนี่ยมันก็จะไปสู้กับฮาร์ดด้วยยากอะอลันเป็นคนครบเครื่องเหมือนกันอะอลันก็เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะร้องได้แรปได้เต้นได้มีความเป็นผู้นำสูงควบคุมทีมได้ สูงเท่าๆพีมด้วยอุ๊ยยังไงดีล่ะเอาไปว่าชอบส่วนตัวเลยละกันนะคะเอาความชอบส่วนตัวคนสุดท้ายเลยละกันชอบใครมากที่สุดละกันเอาจริงชอบทุกคนนะแต่ชอบใครมากที่สุดขอเป็นน้อง AA ค่ะทุกคนคืออันนี้คือความชอบส่วนตัวของกุ้งนะคะ คือ เราจะไม่ได้แบบว่าใครมีความสามารถมากสุดหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะกุ้งรู้สึกว่าโอเคการพัฒนามันสามารถทำได้แล้วก็ charisma หรืออะไรอย่างเงี้ยมันสร้างกันไม่ได้แบบใครจะเฉือนใครแค่นี้เลย charisma กุ้งรู้สึกว่า AA เป็นคนที่เวลานิ่งๆอ่ะก็จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งเนาะแต่ถ้าเวลาได้ performance แล้วอ่ะ AA แบบเหมือนทลายกำแพงตัวเองออกมาแล้วอะตอนเนี้ยAA เป็นคนที่แบบพอได้ยิ้มได้แสดงได้มั่นใจ ทำให้กุ้งรู้สึกว่าคนนี้น่าลุ้นอะแบบสดใสอะรู้แบบเอาใจช่วยอะเธอเข้าใจไหมแบบเป็นคนเอาใจช่วยคือกุ้งต้องบอกเลยว่าพีพีอะเคยเป็นแบบนี้แล้วกุ้งชอบมากเลยที่คือพีพีเป็นคนแบบว่าขี้อายทำให้เราแบบว่าเอาใจช่วยเขามาตลอดใช่ไหมคะแล้วพอปัจจุบันเนี่ยพีพีเป็นคนที่กล้าแสดงออกทำให้เรายิ่งภูมิใจตัวพีพี แล้วเหมือนแบบเหมือนเหตุการณ์ซ้ำรอยตัวเองเลยที่ว่าแบบเอเอก็เป็นคนที่แบบขี้เขินขี้อายอะไรเงี้ยไม่กล้าแสดงออกแล้วยิ่งแบบพอแบบพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราเอาใจช่วยอะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกชอบแบบนี้ชอบคนแบบบุคลิกแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอเป็นคนถ่อมตัวเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆแล้วก็ รู้สึกว่าถ้าน้องได้เดบิวต์อะกุ้งรู้สึกว่าน้องไปได้ไกลสามารถขายงานได้เยอะพูดแค่นี้นะคะเรื่องธุรกิจแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า director จะคัดออกมาเป็นยังไงนะคะของกุ้งก็ประกอบไปเป็น9คนนะคะทุกคนได้แก่ขุนพลคอปเปอร์มาคิสพิมวสุเน็กซ์ภูทัชชัยจังฮาร์ดแล้วก็ AA ค่ะ คือวันนี้กุ้งก็พูดประมาณนี้นะคะทุกคนก็พูดเลยว่าแล้วแต่ว่าใครจะให้เหตุผลว่ายังไงนะคะเราก็จะไม่ได้เกลียดกันนะคะทุกคนคือแล้วแต่ความชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะคะก็เราจะไม่ได้จัดกันนะคะก็รอเลยว่าเอาจริงถ้าใครเดบิวต์ก็คือยินดีด้วยแล้วก็ support ตลอดไปพูดเลยว่าวงนี้กุ้ง support ค่ะแค่กุ้งรู้สึกว่าคนที่กุ้งอยู่ตรงนี้ก็ เป็น main กุ้งในทุกคนแล้ว ถ้าสมมติฮาร์ดไม่ได้เดย์กุ้งก็จะแบบเสียใจนะ แต่ก็เอาไว้ว่าจะยอมรับให้ได้ คือเตรียมใจไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะแต่ก็อยากให้ฮาร์ดได้เหมือนกันนะสำหรับ main ตัวเองนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะทุกคนแล้วก็กุ้งรู้สึกว่าเป็น personal ส่วนตัวเนาะความคิดเห็นส่วนตัวที่ทุกคนสามารถแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ แล้วก็ไม่มีผิดถูกนะคะ ในการสร้างความคิดเห็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนั้นนะคะ กุ้งก็ยอมรับทุกการตัดสินใจของทุกคนเลยนะคะ ว่าจะแบบทำไมคนนี้ทำไมคนนี้ทำไมคนนี้ไม่เข้าทำไมคนนี้ไม่เข้าอะไรเงี้ยกุ้งก็แล้วแต่บุคคลว่าทุกคนจะชอบแบบไหนนะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวของกุ้งนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันวันที่ไลฟ์สดนะคะ วันที่ 11 สิงหาคมค่ะ